ครับสวัสดีครับท่านผู้ชม นี่ กินตัวแรกเลย ของลุงน้อยนะครับนี่ ลุกลุกลุกนี่นี่ เห็นไหมครับ วันนี้เราก็มาสองลำ กับบรรลบ นะครับ แล้วก็ใส่ก็สวยอยู่นะครับ
อืมมาสองลำนะครับ
สวยอยู่นะครับ เราจะให้ บรรลบ
ได้
เก็บไหมเนี่ย
ได้ยังอ่ะ
เจอได้เลย
เอามาอาบน้ำนี่เนาะ
น้ำเลย
ใสสวยนะครับ
รู้
ออกนะครับออกนะครับ เราจะให้ออกครับ นี่ดูนะครับมากับบอลลบนะเนี่ยสองลำ นี่
โอ้โห
ไงครับได้ดีดี ปลาอะไรเอ่ย
หลังแล้ว
ดำเลย ดำเลยครับท่านผู้ชมใส่สวย โอ้ย
ดำเลยหิ้ว
โอ้ยลึก
หิ้วเลย
ลึก
ดำเลย
จับปากล่างพี่ จับปากล่างฮะเป๊ะเลย นานนี่นี่นี่โชว์หน่อยโชว์หน่อยโชว์หน่อยนี่มดแดงนี่ไอ้นี่แม่น้ำแม่น้ำอะไรวะ
จับเลยนะ
แม่น้ำน่านนะ
น้ำหนัก
น้ำน่านนะเนี่ยมดแดงเป็นไงน้องต้อมเฮ้ยแต้มแรกลุงน้อย ให้มันลบแพ้แล้ว
แพ้แม่น้ำปิงทั้งมังหวะ
ยังยัง
ยังยังยัง คนไทยบอกยังครับท่านผู้ชม
ยัง
แต้มแรกเลยนะครับ
ให้กินกาแฟก่อน
เนี่ย
ให้กินกาแฟ เอาเชือกมาร้อยดิ
นี่ไง
ไม่สั้นแค่เนี้ย
เออไม่เป็นไรเต็มนั่นก็พอละ มีไส้ไส้กิโลเนี่ยหรอ
สี่โล
ใช่ไหม ไหนสี่โลนะครับท่านผู้ชม มาแล้วครับแต้มสี่
พ่อพันธุ์แม่พันธุ์มันเบาแหละ
ฮะ พอพันไม่พันเลย
เบา
ฮะ
<laughs> เบาตัว
ว่าแต่
เหลือแต่รุ่นลูกรุ่นหลานแล้ว
ลุงน้อยก็ไม่มากินนานแล้วเนี่ย
โอ้สองปีแล้วมั้งไม่ได้มาเนี่ย
แต้มแรกนะครับน้องต้อมเป็นไงล่ะ นี่ ลำนนยังไม่ได้เลยสักสักหน่วยหนึ่งนะก็เก็บมาตั้งเยอะแล้ว สู้ลุงน้อยไม่ได้เหมือนกัน
เก็บมามัดแล้วเนี่ย
ฮะ
มัดแล้วเนี่ยหมดมัดแล้วเนี่ย
หมดมาแล้ว
<laughs>
หมดมัดแล้วยังไม่เจอ
แต้มแรกเลย ดุบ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  เอาละครับท่านผู้ชม ดูตัวต่อไปเพิ่งเก็บยังไม่ถึงสิบตัวเลย
ของเขายังไม่ถึงสิบตัวเขาเจอเลย
อ่า
เรามัดแล้ว
โอเค ตัวที่สองมาแล้วครับแต้มที่หนึ่งของวันลบกินยวบยวบ ฮะ เดี๋ยว ค่อยไป เย็นเย็นเย็น ไม่ต้องรีบ เนี่ย อุ้ยสิบอัพนะครับท่านผู้ชม เห็นไหมครับ อัพผักจากที่นี้
เนี่ย
งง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 
ตกน้ำไปแล้ว
ตกน้ำท่านผู้ชมบอกแล้วติดอัพ ใส่อัพไปแล้วใส่อัพไปแล้ว
นี่มดแดงเลยตกน้ำเลย
ตกน้ำ
ต้องก้มดู
นั่นไม่ปล่อยป๋า
เดี๋ยวมันดึงมันดึงลุงน้อยตก
นึกว่าปล่อยปลาซะแล้ว
ดีไม่เอาปลาไปด้วยอะ
ไม่ไหวมึงมั้ง หลับกูว่า ว้าย
หนาวไปแล้วหนาวไปแล้ว
หนาวดิ
หนาวไปแล้ว
หนาวดิ หลอก โอ้ย ท่านผู้ชมอาบน้ำเช้าเลย หนาวดิครับท่านผู้ชม โอ้ใหญ่ครับท่านผู้ชม
ตกน้ำไปแล้ว
ดูครับ
ตกน้ำของ
นี่ของจริงไม่
ของ ของจริง มันไม่ได้แกล้งเลยครับ
ไม่เลยไม่เล่นคอนเทนต์
ดูดู
ไม่มีคอนเทนต์ของจริงตัวเนี้ย
สิบ สิบบวก
เจ็บแล้วเหนื่อยครับท่านผู้ชมปิดไอ้ตัวนั้น
เชือกร้อยแล้ว
เชือกก่อน
บอกแล้วดึงดูก็รู้ว่าติดอัพ
ดู
อยากกันนายเลย
ดูกล้อง
นายไปถึงควายไปขอได้สับจริงแหละ
เอ๊ะ หล่นไหม
ไม่ล้น
ไม่หล่นตัวใหญ่ ตัวเล็กหน่อยที่หัวทิ่มอย่างเงี้ย
ตัวนั้นสิบห้าเลย
เหนื่อยครับ
ไม่มีคอนเทนต์ครับ
อย่างนี้ไม่ใช่คอนเทนต์นะครับท่านผู้ชมของแท้
ของแท้
ตกน้ำของแท้ โอ้ สิบบวกครับ ของแท้มันดึงลุงน้อยตกน้ำอ่ะ เอ๊ะลุงน้อยแก่จะมั้งท่านผู้ชม มันดึงได้เลย ทีนี้ไม่ได้หลอกนะครับ เบอร์สิบจะด้วย โอ้ยกินหน่อยเดียวเบอร์สิบตัวนี้มันใช้ไม่ดีนะครับเบ็ดตัวนี้อย่าไปใช้นะครับ แต่ก็กิน
เบอร์เก้า
เบอร์สิบเก้า
เก้า สิบต้องใหญ่กว่านี้
โอ้โหมันดึงลุงน้อยตกน้ำเลยอ่ะ เอ๊ะ
แย่
ของแท้
กว่าแล้ว
ผูกผูกท้าย
ไหนๆก็เปียกแล้วไหนๆก็เปียกแล้วเจอเดี๋ยวจะเรียก
โอ้โห
นะ เปียกแล้วเปียกตลอดอ่ะ
อันนั้นผูกตรงนั้นเลยผูกตรงนั้นเลยผูกตรงนั้นผูกตรงนั้น ผูกกระเชือกตรงตูดนะเดี๋ยวมันจะลากตรงนี้
จะล่ามไปที่
ของแท้นะครับ เดี๋ยวจะยกให้ดูครับ ใหญ่ครับใหญ่ บวก นี่ เหนียวครับเหนียว นี่ครับท่านผู้ชม สิบบวก สิบบวก สิบบวกนะครับท่านผู้ชมสิบกว่า โอเคครับ เดี๋ยวเราดูแต้มต่อไปนะครับ อีกตัวนะครับท่านผู้ชม อยู่ไหนนะ อย่าให้ผมดำนะ มันดึงไหม
อยู่ไหม อยู่ไหม
อยู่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 ครับท่านผู้ชมอยู่ครับไม่ไม่ลุงน้อยไม่ตกน้ำแล้ว ใช้สวยครับใช้สวย
เรือไว้ก่อน
ใช้สวยใช้สวย
ผูกเรือไว้ก่อน
แต้มที่สาม
เหลือไว้ดิ
ถอยแล้วถอยไม่ออก
ถูกเหลือไว้ดิ
ถอยที่ถอยยังถอยแล้วถอยไม่ออก
เหลือไว้
มาแล้วมาแล้วออกแล้วออกแล้ว
ออกเลยนะ ใหญ่นะครับดูครับ
อัพ
นะ
ไก่อัพ เฮ้ยก็
อุ้ยใหญ่ว่ะ
ก็จับขันดิ ก็จับขันก็ไม่ตกน้ำมันดิ
เอ้ย มั่ว
ใกล้ติดว่า
ใส่ใจติดนะครับท่านผู้ชม เขาบอกต้องหักปาก
แม่ไปจับขันก็ได้
ลุงน้อยนี่นี่
โอ้ใกล้เคียงกันเลยวะ
ใกล้เคียงกันเลยครับท่านผู้ชมครับไซส์ สวยไหมครับเนี่ยนี่ดูดูนะครับท่านผู้ชม
เกือบสิบ
เกือบเสร็จเกือบเสร็จ
สิบเดี๋ยววะ
เกือบติดบวก
สิบ เดี๋ยววะ
น้องต้อม
สิบสิบ
ถึงนะ
ถึงใกล้กันแน่เนี่ยไอ้ตัวนี้ใหญ่ไอ้ตัวนี้อ้วน
ใกล้เคียง ไอ้นี่ใหญ่กว่าเยอะ
ไอ้ตัวนี้อ้วน
ไอ้นี่ก็อ้วนนะนะไอ้ตัวใหญ่อะ
ไอ้นี่อ้วนเนี่ยหนังหนา
บาทเข้าแล้วครับท่านผู้ชม
รอกันแล้วครับ
น้องต้อมหลอกลุงน้อยว่ะว่าให้จับหักปาก
ตัดเลย
หล่อสักบาทหนึ่ง หลาเลยมั้ง
เป็นสิบซะมั้ง
ใกล้สิบ
ใกล้
ใกล้สิบ
นะครับใกล้สิบครับผู้ชม
โอ้ใกล้ เผื่อใกล้ได้เผื่อได้อ้วนไอ้ตัวนี้ยาว
ไซส์สวยๆเลย
ใสสวยครับ ไอ้มึงนั่นเองเดี๋ยวเดี๋ยวไม่เห็น มือ ใสสวยนะครับท่านผู้ชมนี่สองสามแต้มแล้วน้องต้อมเป็นไงมดแดงนี่บ้านมึงมีใหญ่อย่างนี้ไหม <laughs> เราโม้ไม่ได้
ไปขิงเขาอีก
<laughs> นี่ เหยื่อลุงน้อยเนี่ยเฮ้ยไม่ใช่เหยื่อบนลบปะเนี่ย
ธรรมดารับน้องใหม่นานๆออกที
เห็นเปล่า เหยื่อใหญ่อะได้เปรียบ
เหยื่อใหญ่ได้เปรียบว่าเหยื่อ
ตัว
เหยื่อใหญ่ปลา
ใหญ่
ครึ่งโล
ใหญ่
สี่ตัวโลเลยมั้ง สามตัวโลสี่ตัวโลอะ
เหยื่อใหญ่ได้เปรียบนะครับนานๆเรามาที ไซส์สวยครับ
เดี๋ยววันลบบอกสองปีแล้วไม่ได้เกี่ยวไม่ได้ใช้อ่ะ
สวยมากเลยน้องต้อมเป็นไงสองตัวสองแต้มแล้ว สามแต้มแล้ว
โอ้ยกินเบ็ดไอ้นี่ว่ะ
เฮ้ยลาไปเลย
ลาเลยครับท่านผู้ชม <laughs> ลาเลย
ไอ้ไอ้ไอ้ตัวบาง
ดีนะมันไม่ไม่เหมือนไอ้ตัวแรกถ้าตกน้ำไม่ได้กินอีกอะ
ไม่ได้กินแล้วอดยัดอดยัดหา
<laughs>
จะไม่ให้กูจับขัน
ไม่ได้กินนะตกน้ำก็กลับไปไล่มันนะ
เอ้ยไปจับขันก็ได้
มันหลอกครับ โอเคครับ
อุตส่าห์ยกขันให้จับ
ไม่ธรรมดา
นี่มันพันเปล่านอน
นอนมาหงายท้องดึงหงายท้องอย่างกูอะ
มัดดีๆก่อน
มันให้ดีก่อน
ที่เหลือไปก่อน
ดึงหงายท้องอะกูอะ ไม่ใช่ดึงหงายท้องอะไม่พูดได้มาหาครึ่งวัน
แน่นไหม
อยู่เปล่า
อยู่อยู่
อยู่อีกแล้วอยู่อีกแล้ว
อยู่แบบ
แต้มที่สี่
แต้มที่สี่มาแล้ว
สายสวยสายสวย
สวยครับสวย
อย่าจับขันนะ
<laughs>
ใหญ่นะใหญ่กว่าตัวนี้
อุ้ย ใหญ่ๆทั้งนั้นเลย
เอาแล้วครับลุงน้อย
ถ้าถูกก็ตกน้ำไปแล้ว
ถูกตกน้ำนะครับ
น้ำ ใหญ่ใหญ่ใหญ่ วันนี้ใหญ่สิบอัพครับท่านผู้ชมดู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 น้องต้อม สี่แต้มที่สี่แล้วเนี่ยไม่ใช่โม้เรื่องจริง เรื่องจริงแต้มที่สี่ ไม่ได้โม้
เกือบตก หลอกคนแก่ให้ตกน้ำนะครับ
นี่ไอคนนั้นมันหลอกครับ ไอ้ลำนั้นมันหลอกให้ลุงน้อย
หลอกคนแก่ให้ตกน้ำ
เกี่ยว แล้วก็ตกน้ำ ดูครับท่านผู้ชมนี่แต้มที่สี่นะครับนี่ สิบอัพ
ไอ้เคียนี่อ้วนกับเขาหมดเลย
เท่ากันเดี้ย เท่ากันเดี้ยเลยวะ
อ้วนกับเขาหมดเลยมั้ง
ตัวนี้สิบ
ใหญ่กว่าไอ้ตัวสองหน่อย
ไหนใช่หรือ
ใหญ่กว่าไอ้ตัวเนี้ยไอ้ตัวสามเนี่ย
ใหญ่ในนี้นะ
อืม
ในแต้มที่สี่
สามตัวตรงนี้สามสิบโล
ได้
สี่ตัวได้สามสิบอ่ะ
ได้ สี่ตัวสามสิบ
ใสสวยครับ
ใช้ใหญ่ๆทั้งนั้นนะ
ใหญ่ๆและบิ๊กๆทั้งนั้นเลย อย่ากัดมือ
ข้างบนมันไม่กินข้างล่างกินบนเนาะ แปลก
มันกินกันตัวนึง
กิน
สี่โหลนู่นกินท้ายแพท้ายแพท้ายวัดนู่น
แต่ที่ตะหม้อแดงๆกินนะ
ที่ตะหม้อกินนะตะหม้อสองอ่ะ
เหรอ
เออ
กินนะ
ผมนอนกันอยู่อ่ะเขามาที่หลังอ่ะเขาเรียกใหญ่เลย
เนี่ย
มึงช่วยกูดำหน่อยมึงช่วยกูดำหน่อยไม่มีคนออกไปเขาดึง
เขาเรียกผมไม่รู้เขาเรียกอะไร
หลุดเลย
เนี่ย
เออบอกดึงแม่ง
เขาเรียกแต่ผมไม่รู้เขาเรียกอะไร
เนี่ยไอ้ไอ้รุ่นเนี้ยมันไม่ไม่ไม่สวยนะ
นี่เบอร์สิบ
ปลาข้าว
เบอร์เก้าวะ
ปลาข้าวก็ผมไอ้หน้าโยกไง
เก้าเก้าเออเบอร์เก้าเบอร์เก้า
ที่บอกไม่เอากันเลยอะ เดี๋ยวงงว่ะ ไปทางไหนวะ บนสะพานเนี้ย
ฮะ
ถึงแกมั้งเนี่ยหัวมันเจ็บ
น่าจะใช่นะ
เอาไปโอเคครับเดี๋ยวดูแต้มต่อไปนะครับ ห้าเลยครับท่านผู้ชม ใสสวยอยู่นะครับ
แต้มที่ห้า แต้มที่ห้ามาแล้ว
อ่ามาแล้วนะครับท่านผู้ชม ใสสวยใสสวยใสสวย ลุ้นกันเลยนะครับใสสวยครับ อืมใสสวยครับท่านผู้ชม นี่ สวยครับ วนผมปุ๊บเลย
เล็กกว่าเขา
เล็กกับเขา เล็กกับของมันลบหน่อย แต่ก็ไซส์สวยนะครับหกเจ็ดโล นี่ แต้มที่ห้า วันนี้เป็นไงน้องต้อม ห้าแต้ม ห้าแต้มแล้วนะครับ
ไทยสวยๆทั้งนั้นเลย
ใส่ ใส่สวยทั้งนั้นเลยวันนี้ ต้องต่อเบ็ดสักหน่อย
ผูกใหม่เลย ก็คันเบ็ดอ่ะ
อันนั้นผูกได้ใช่ไหม
ผูกแล้ว ล่ามมันก็เนี่ยเชือกคันเบ็ดนะล่ามมาเถอะ
วันนี้ ห้าแต้ม สวยๆครับ เราต้องล่ามมันก่อน อย่ากัดดิ แต้มอันนี้ก็ใส่ใส่เจ็ดใส่แปด ครับท่านผู้ชม เป็นไงน้องต้อมวันนี้ลุงน้อย ห้าแต้ม นี่ ห้าแต้มครับ ครับ ไอ้ตัวใหญ่ครับ ตัวนี้น้อยกว่าเขาหน่อย ครับโอเคครับ เดี๋ยวดูแต้มต่อไปนะครับ
อ้าว
ฮะ
ดำน้ำให้หน่อย
<laughs>
เปียกแล้วอ่ะ
ไม่เปียกแล้วดำน้ำไม่หน่อย
เนี่ยอยู่ลอยๆอยู่บนเนี่ย
ลอยอยู่ข้างบน
เลยเพิ่มไหมล่ะ
เพิ่มที่เฮ้ฝีมืออ่ะ
นี่ เนี่ยกูไม่วัดปลาดุกตัวเล็ก
ไง
เออ
ตัวเล็กตัวเล็กตัวเล็กก็ทำงาน ไปเลยลงน้ำ
เห็นเลยอะ
โอ้ยมันดิ้น
ไอโดวะวะ
ไม่ใช่ อืม
นี่มันมันหลอกให้ลุงน้อยดำน้ำอีกแล้วครับท่านผู้ชม
ดำน้ำ
ผู้ใหญ่นี่หว่า
น้องจะเพิ่มเริ่มเพิ่มจะให้หนาวหายหนาวเนี่ย หนาวจบ ไหนผมไปลงไหม
นี่ก็ได้เนี่ย
ตรงนี้
เนี่ยสูตรขันอยู่เนี่ย เนี่ยเขา ขันมันไปนู่นหรอมันอยู่เนี่ยมันอยู่ตรงนู้นเนี่ยอยู่หลัง
เนี่ยลงนี่ก็ได้
อยู่ข้างนู้นเลย
วางตรงไหน
อยู่ตรงนี้
อืมอยู่หลังหลัก
เนี่ยลงเนี่ย
ว่าหลังมั้ง
ลงน้ำ หล่อไหมครับเนี่ย
ฮะ
หล่อไหมเนี่ย
เออนั่นเลยเกาะรักนั่นแหละ
ก่อหลักลงเลย
นั่นแหละ
มันหลอกให้ผมดำน้ำอยู่เรื่อยเลยอะ
หลอกคนแก่หลอกคนแก่อาบน้ำ
มาเลยนั่นแหละ เออไม่ค่อยหนาวเท่าไหร่
ตกน้ำไปตัวแล้ว
เออ ลงเกาะรักเลยนะ
ฮะ
ก่อหลักลงเลย
เกาะหลักลงเลย
ตาล็อกรักรอบเกาะเลย
ไหน เดี๋ยวดิ
คือขัน
เจอกัน
แต้มที่หกครับท่านผู้ชม
ไหน
ดำน้ำ
ขอขันก่อน เจอขันยัง
ขันก็ที่ผมเนี่ยตูดแต่หัวมันอยู่แถวหน้าแกนี่ไม่เกินนัก ตีมันฟันดูสิมันพันป่าอยู่ปะ
พัน
มันพันอยู่บนบนเนี่ยนะมันไม่ลงลึกหรอก มันยุบยุบอยู่ น่ะเจอแล้วน่ะ ดำเลย
เดี๋ยวหาเชือกไม่เจอนี่เชือกไหม
ขัน
เชือกเลย
เออน่ะผายขันแล้วน่ะจะเชือกแล้วก็
เอ้าไม่ใช่นี่หว่า
อยู่บนบนเนี่ยดึงขึ้นนู้นเลยก็ได้
เชือก เออรู้แล้วหาคันไม่เจอ
เอ๊ะก็โดนเมื่อกี้นะโดนขันอยู่อะ
ลองเคยยิบยิบไหม เอาโอเค
มันก็พันป่าอยู่เลยมันบนนี่เลย
จำอีกแล้วครับท่านผู้ชม
คนแก่ตกน้ำเลย
ดำไปแล้ว
หาไม่เจอขัน
ฮะ ลึกนะ
เจอขันแล้ววะ
มันลงไม่ลึกนะ
เจอขันวะ
เออนั่นน่ะแถวปลายคันน่ะมันอยู่ไม่ลึกหรอก เข้ามาเอ้ามันดึงป่ายุบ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 อยู่
ปลาอะไรนะ
ปรากฏครับ กดแก้วเลย
โอ้ เขียวหางแดงนะเนาะ
ครับ เดี๋ยวจะขอเกี่ยว
ขอเกี่ยวหัว
เจอกันจะไม่เจอตัวเลย
ยังไม่เจอตัวเลย
เหนื่อยครับ
เป็นป่าตรงยุบยุบยุบ
มันพันป่าอยู่พันอยู่สองสามต้น พันไม่เยอะ
เนี่ยเห็นดิกอะ
เห็นมันดึงป่ายุบยุบอยู่อะ
เจอตัวตุ๊บๆครับ
ไม่น่าจะใหญ่น่าจะประมาณสักสามโลสี่โล ยักษ์แล้ววะ ยักษ์ผิด
เราก็ เราก็
ดึงขึ้นมาเลย
ตัด
อยากแล้วครับเดี๋ยว
ไม่ดึงขึ้นมานู่นเลยได้ไหม
เอาได้ดิครับ หลอกเราลงน้ำหนาวก็หนาว
เดี๋ยวผมหย่อนเชือกให้
แล้ว
หลอกมันมันมันหลอกกันครับท่านผู้ชมใน เอฟ ซี เอฟ ซี ครับ
เฮ้ย
ไอ้สองคนมันหลอก
หลอกอาบน้ำ
มันใช้คนแก่ก่อนมันบอกว่าใช้ให้ตายเป็นคนคน
โอ้ห่างไกล
ห้าโล
ประมาณนั้น เท่าไอ้นี่กันมั้ง
เข้าตัวกลาง
เฮ้ยเล็กกว่า
ลึกกว่า ได้ห้าไหม
ใกล้เคียง
จับเลยก็ได้ฮะ พันออกนู่นเลย
เอ้า
ได้ห้าโล เออก็ถึง
ปลาอย่างนี้โลเท่าไหร่เนี่ย
ลุงน้อยเขาส่ง
สองร้อยห้าสิบครับ
สองร้อยห้าสิบ
สองร้อยกว่าเลยเนาะ
ครับ
ส่งไป โอ้แล้วก็แล้วหนูเห็นกิโลเนาะตัวแล้วเนาะ
สิบกว่า อ่ะ
แต้มที่หก ไอ้สองคนมันหลอกให้ผมลงน้ำครับท่านผู้ชม
แล้วอ่ะอยากเปียกก่อนนะ
อ่ะพอแล้ว